วันนี้เรามาที่ร้าน Abstract นะครับ ผ่านไปโคกสีที่ไรก็เห็นป้ายนะครับ วันนี้เราเข้ามาพิสูจน์กันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านกาแฟนะครับ เข้ามาข้างในปลอดโปร่งร่มรื่นครับ มีหลายๆมุมให้นั่งกัน
เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนครับ
ชื่อร้าน Abstract นะครับเพื่อนๆ อยู่ริมทางเลี่ยงเมืองนะครับ ออกมาทางเคียมห้วยนะครับ เคียมห้วยมุ่งหน้าไปทางเชียงยืนห่างจากไฟแดงเคียมห้วยมานิดเดียวครับเพื่อนๆ เป็นร้านกะเพราเนื้อครับ ที่ร้าน Abstract บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ มีน้ำด้วยนะครับ ในเนี้ยมีคลองน้ำผ่าน อากาศร่มรื่นครับชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
แอบแตกครับแอบสแต็ก
ฮะ แอบสแต็กโอ้
เรียกภาษาไทยก็ได้แอบสแต็ก
แอบสแต็ก
ภาษาอังกฤษมันอ่านยาก
แอบสแต็กนี่เนาะ
แอบสแต็กครับ
อยู่ถนนเลี่ยงเมือง
แอบสแต็ก
ขอนแก่น ขอนแก่นเชียงยืนเนาะ
ครับ
ทางออกมาทางเคียมห้วยนะครับ เพื่อนๆ ร้านอาหารเล็กๆ แต่อร่อย อร่อยครับ คุณภาพ วันนี้พามาชมไม่ไม่
อันนี้ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใส่น้ำปลา
อืมไม่
มันจะเป็นพวกน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว
ครับ
ตัวนี้ไม่ใส่น้ำปลา
กะเพราเนื้อไข่ดาวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อะไรครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ถ้าธรรมดาหกสิบใส่ไข่ก็เป็นเจ็ดสิบ
อ่า เจ็ดสิบนะครับเพื่อนๆ
ครับเพราะมันเป็นเนื้อ
เป็นกะเพราเนื้อไข่ดาว เดี๋ยวสักครู่เรามาทดสอบกันมาชิมกันนะครับว่าอร่อยยังไง
อันนี้ไม่ใส่น้ำปลานะคะ
ก็อร่อยแบบหนึ่งครับ ก็เป็นกะเพราเนื้อเป็นกะเพราเนื้อชิ้นนะครับ
น้องเขาบอกว่าเป็นเนื้อเสือร้องไห้
เป็นเนื้อเสือร้องไห้
ก็จะติดมันหน่อย
เฮ้ยเพื่อนๆอร่อยมากเลยครับ อยากให้มาลองลองชิมกันนะครับ ก็มาอุดหนุน ทางร้านได้
ร้านเล็กๆน่ารักดีค่ะ
ร้านเล็กๆน่ารักมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะ อากาศก็ บรรยากาศดีครับ มีน้ำมีต้นไม้ใหญ่ๆ เย็นอากาศเย็นดีครับลมเย็น
เมื่อกี้แช่น้ำหายร้อนเลยเนาะ
ดี
น้องอะไรนะคะ
บาสครับ
น้องบาสเนาะน้องบาสเปิดร้านแอป Abstract ใช่ไหม
ใช่ครับ
นานยัง
ถ้า ภายใต้ชื่อนี้เนี่ยมันเกินสิบปีแล้วครับเพราะผมเคยทำร้านอาหารกับฟิตเนสมาก่อนแต่ถ้ามาอยู่ที่นี่ผมเปิดมาปีหนึ่ง
อืม
ใช่
เพิ่งเพิ่งมามาเซ้งต่อเหรอคะหรือยังไง
คือมันมันล้างมาหลายปีแล้วผมก็เลยมา
เออ
เข้ามาทำแล้วก็ renovate นิดหน่อยแต่ให้มันบรรยากาศให้มันเหมือนเดิมๆอยู่
อ๋อเป็นธรรมชาติเป็น
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเพราะที่นี่มีอะไรเป็นไฮไลท์เป็นถ้ามาแล้วต้องมากิน
ไฮไลท์มันก็จะมีในเมนูครับผมจะดอกจันไว้
อืม
อ่าแต่ส่วนก็จะมีอาหารทั่วไปด้วยสำหรับคนที่ อ่าเวลาน้อยอะไรเงี้ยก็จะมีอาหารจานเดียวก็จะมี
ค่ะ
คนเดียวครับตามสั่ง
ใช่ส่วนส่วนถ้าอยากกินแบบนั่งชิลๆหน่อยมีดื่มมีอะไรอย่างเงี้ยอาหารก็จะมีแบบเป็นเมนูหนักๆหน่อยก็จะมี
ชิวๆอืม
ใช่
อันนี้น้องบาสเป็นแม่เป็นพ่อครัวเอง
ใช่ทำทำกับข้าวเองแล้วก็ทำร้านเองหมดเลยก็
เก่ง โอ้เก่งจัง
เราเป็นช่างอยู่แล้วไง
โอ้ครับ
ยุคยุคนี้มันจ้างคงไม่ไหวเราทำเองสบายใจช้าแต่ก็ก็ก็ยังโอเค
อ่าอ่า คือลูกค้าที่มาต้องชิวๆนิดนึง
เขาจะโทรมาสั่งก่อนก็จะมี
อ๋อใช่ไหมครับถ้าจะโทรมาสั่งก่อนเออเบอร์อะไรครับ
ใช่ ใช่ ก็มันจะมีในเพจครับเป็นชื่อร้าน
ชื่อเพจ
inbox เข้าไปในในเพจก็ได้ครับ
อ๋อชื่อเพจ Abstract เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับเป็น Abstract Cafe The Sunset
อ๋อโโอเคโอเคเดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะเอ่อเพจไลท์ในคลิกให้ค่ะ
ครับ ครับผม
ร้านเอ่อให้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเลี่ยงเมือง
อ่าเขาเรียกว่าอ่าบายพาสกาฬสินธุ์เลี่ยงเมืองบายพาสกาฬสินธุ์ขอนแก่นกาฬสินธุ์
บายพาส ครับ
ปากทางเข้าบ้านดงพอง
ปากทางเข้าบ้านดงพองนะคะเพื่อนๆให้
ใช่ครับ
ห่างจากสามแยก
สังเกตเนาะ สามแยกเคียมห้วย
เกียมห้วยตรงไฟแดงนิดหน่อย
อ่าสี่แยกสี่แยกไฟ
สี่แยก
อาสี่แยกไฟแดงเกียม
แดงเคียมห้วย
เอ่อ
ห้วยมานิดนึง
ใช่ครับ
ประมาณกี่เมตรประมาณกี่กิโล
ก็ห่างประมาณสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรเนาะแล้วก็
ร้อยเมตร
ครับ
สังเกตฝั่งซ้ายมือเนาะ
ครับ
ก็จะเห็นแอปแซกแอบซ่อนตัวน่ารักน่ารักอยู่ในป่านิดนึง
ไหน
ขึ้นใน
สังเกตดีๆแต่ว่า เห็นป้ายอยู่
Google Map ก็ได้ Google Map ก็ได้
Google Map ก็ได้เนาะ
พิมพ์ชื่อร้านลงไป
อ่าก็จะมีเลย
ครับ
นะคะวันนี้ก็ได้มาคุยกับน้องบาสนะคะเราสองคนได้มารับประทานกะเพราเนื้อ
มาชิมร้านกะเพราเนื้อเนาะ
เดี๋ยววันหลัง
ครับ
กะเพราเนื้อไฟแดง
เรามาลองเครื่องดื่มถ้าเครื่องดื่มแนะนำอะไรบาส
อ่าเครื่องดื่มมันก็จะมีพวกถ้าเป็นแอลกอฮอล์ก็จะมีแล้วก็เป็นพวก บักเก็ต
บักเก็ตบักเก็ตนี่คือ
บักเก็ตบักเก็ตก็พูดเหมือนจะถ้าพูดง่ายๆคือเหล้าปั่นเลยพวกเนี้ย
อ๋อเหล้าปั่น
ใช่เป็นแก้วเป็นถังอะไรเงี้ยเป็นจะมันจะใส่พวก วอดก้าพวกอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอหัวทิ่มไหมหัวทิ่มไหมแก้วหนึ่ง
ใช่ มันก็แล้วแต่เราเพิ่มช็อตเพิ่มอะไรเงี้ย
อ๋อเหรออืมแล้วถ้าเป็นพวกสายกาแฟล่ะบาสแนะน
ครับ ก็จะมีกาแฟสดทั่วไปก็จะมีหมด
ำมีหมดเนาะ
ใช่ครับ
อืมเมนูพวกสไตล์โซดาล่ะพวก
ก็มีอิตาเลียนโซดาก็มี
มีใช่ไหมอืมนี่เห็นไหมมีหลากหลายนะคะ
มีครับ
มีทั้งอาหารแล้วก็แล้วถ้าเป็นอาหารว่าง ถ้าสมมติไม่กินหนักอยากแบบนั่งชิลๆอืม
มีอาหารเบาๆก็มีครับ เป็นพวกเฟรนช์ฟรายเป็นพวก
มาร์เก็ต
ใช่พวกไก่ทอดพวกอะไรอย่างเงี้ยไก่ทอดสมุนไพรอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่งชิวๆ
มานั่งชิลๆได้จนถึงเที่ยงคืนเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับ
สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืน
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มั่นใจก็โทรมาก่อน
ครับทักมาในเพจใช่ได้ครับ
รับตลอดใช่ไหมบาส
ครับเบอร์โทรในเพจก็มี
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณน้องบาสมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ